อ้าวล่ะสวัสดีครับ พอดีผมสนใจเกมนี้เป็นอย่างมากเลย Roblox Restaurant ได้คูณสอง ผมรู้จักเกมนี้ได้ก็เพราะว่าไปช่วยโอปออัดคลิปมาครับ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันน่าเล่นเว้ยท่านผู้ชม คือผมอะเคยเล่นเกมแนวเนี้ยตอนเด็กๆอะที่มันเป็นแนวเสิร์ฟอาหาร แล้วก็แบบผ่านด่านไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ซึ่งใน Roblox เออด่านที่ผมเล่นกับโอปอเนี่ยมันก็ทำอย่างนั้นได้เว้ยแล้วมันสามารถแบบพัฒนาร้านแต่งร้านได้ด้วยผมว่าแบบผมว่ามันเฟี้ยวโอเค เล่นดิครับรออะไร Oh my god Nobody Restaurant ทำไม นี่ตั้งชื่อร้านให้เราเสร็จสับเลยเหรอ ไม่มีใคร ร้านไม่มีใครครับ ได้เลย งั้นเราตั้งตามที่เขาเตรียมมาให้เลย ไม่มีใคร อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ไม่เอา เอาแค่นี้ดีกว่า ไม่มีใครโภชนา ไม่มีใครมาโภชนา โอเค ไม่มีใครโภชนาครับ ชื่อร้านผม แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สามารถเลือกแบบผู้จัดการร้านได้นะครับโอปอโคนี่มีไหม แอด มีปะวะ ไม่น่าใช่อ่ะ เอางี้เรากด next ไปก่อนไม่จำเป็นต้องมี ทีนี้เรามาเลือกดีไซน์ร้านได้ครับ อ๋อ เจ๋งว่ะ คือ Roblox มันทำเกมได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่ไปเรียนสร้างเกมแล้วก็มาสร้างเกม Roblox เล่นเองดีปะ เอาร้านไหน เอาแบบไหนดีวะ เอาแบบนี้ดีกว่าเอาผมชอบแบบนี้อะ ให้เลือกประเทศได้ด้วยว่าจะเอาอาหารประเทศไหน เอาอาหารประเทศไทยดีครับ อาหารประเทศไทยเลย นี่เลย Thai food วันที่หนึ่ง เออ แล้วพนักงานเข้ามา เราต้องทำยังไงฮะ รับสองโต๊ะ อ๋อ แล้วก็ให้เขามานั่ง โอเค ผมพอจะเล่นพื้นฐานเป็นแล้ว เพราะว่าไปเล่นกับโอปอมาแล้วนะครับ ลูกค้าคนแรกของเราจำเขาไว้ครับ จำหน้าตาเขาไว้ เขาจะเป็นผู้มีพระคุณของเรา เพราะว่าเราเปิดร้านครั้งแรก โอเค รับออเดอร์ รับออเดอร์ แล้วก็ อ๋อ ต้องไปทำอาหารเลย เฮ้ย ยังไม่ได้รับลูกค้าเลย อย่าเพิ่งทำดิ ลองทำผัดไทยก่อน เนี่ยครับ แล้วเวลาทำเราก็ต้องกดทำเองเว้ย คือแบบเจ๋งมากอะ เร็ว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 รีบทำ ลูกค้าเราอยู่ เร็ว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  เสร็จยัง ใส่พริกไทย พร้อมเสิร์ฟ อ้าว อ๋อ ต้องทำสองจาน โอ้โห ต้องมีคนช่วยจริงๆว่ะ คือต้องมีคนช่วยจริงๆอะ ทำเองคนเดียวไม่น่าไหว แล้วลูกค้าก็ยืนรออยู่ข้างหน้า เราต้องมีลูกน้อง เราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนถึงจะมีลูกน้องใช่ไหมฮึบ เรียบร้อย เก็บ แล้วกูถือสองมือไม่ได้เหรอ อ้าวทำไมอ่ะ อ่ะ รับลูกค้าก่อน รับลูกค้า รับไง รับแล้วก็มานั่งตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็ผัดไทยอีกอันนึง เอาผัดไทยไป ขอให้อร่อยนะจ๊ะ ดูดิร้านอาหารไทยเดี๋ยวฝรั่งมาเยอะเลยครับ รู้ไหมว่าฝรั่งอะชอบอาหารไทยมากเลยนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็รอ อ่า อะไรเนี่ย ผัดไทยอีกแล้ว ร้านกูมีขายแต่ผัดไทยไงวะ สงสัยร้านผมมีแต่ผัดไทยนะท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ รีบทำทำไม่ยากอ๋อคือ pattern มันจะเดิมๆเลยเว้ยถ้าเกิดว่าเราทำเก่งแล้วใช่ป่ะเราจำแบบ วิธีการทำได้แล้วก็กดแบบปุ๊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 บกดเป็น audition เลย โอเค คลิกซ้าย หั่นหมู มาต้มน้ำไปอย่างรวดเร็ว ใส่พริกไทยสวย อ่าเสิร์ฟครับเอาไปเลยพี่ เสิร์ฟครับ เรียบร้อย <laughs> ลูกค้าสี่คนแรกของเรา รู้สึกดีอย่างเลยเปิดร้านวันแรกก็มีลูกค้ามากินแต่มันจะมีแต่สี่คนนี้เหรอวะ ไม่มีใครมาเพิ่มเหรอ เราต้อง รอโบกธงหน้าร้านมะไม่มีใครเลย นี่กินเสร็จยังกินเสร็จแล้วต้องทำไง เก็บจานเย้ เฮ้ยเฮ้ยพอได้พอได้ตอนนี้ผมมีเงินอยู่สามร้อยเจ็ดสิบแล้ว นี่ไงเขาวางเงินไว้ให้ด้วยเยี่ยมโต๊ะละสิบหกดอลเองเหรอโต๊ะละสิบหกบาทเองอะ เรียกเป็นบาทละกันเพื่ออรรถรสในการเล่น โอเค อ่าตอนนี้อิ่มแล้ววางตังไว้ครับให้ทิปผมด้วยขอสักสามพันได้ไหมพี่ชาย โอ้สิบหกผัดไทยจานละสิบหกเองเหรอบวกราคาได้ปะ จริงๆยังทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราต้องให้ร้านเราดังก่อนคือวันนี้กูจะมาทำแต่ผัดไทยใช่ปะ โอเคได้ไม่มีปัญหา ไป ผัดไทยผมจำวิธีการทำได้แล้วคลิกซ้ายเร็วๆสองครั้งกดตัวดีคลิกซ้ายหนึ่งทีรอน้ำเดือดเราต้องจ้างพนักงาน ปึ๊บ ปึ๊บตอนนี้ผมมีเงินอยู่สี่ร้อยสองแล้วนี่ชื่อผมนายเซนจิคือตั้งชื่อ xcrosz ไม่ได้โดนแย่งตั้ง <laughs> เล่นเกมออนไลน์ทีไรไม่เคยได้เล่นใช้ชื่อตัวเองอะต้มน้ำเดือดๆกดเก็บ ใส่เกลือ ปึ๊บปึ๊บเก็บ ปั๊บ ทำไมอะหยิบสองมือไม่ได้หรอสงสัยต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม เอาไป ขอให้อร่อยนะครับ สวัสดีครับมากี่ท่านครับสองท่านนะครับนั่งโต๊ะนี้เลยครับผม ร้านผมอร่อยทุกอย่าง ผมบอกเลยว่า ร้านผมอะ ผัดไทยอร่อยที่สุดในเมืองนี้ เพราะว่ามีแต่ร้านผมที่ขายผัดไทยเขาไม่ขายกัน <laughs> รีบทำอาหารดีกว่าอย่ามัวเพ้อเจ้อ ไปครับ สับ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  ปึ๊บต้มน้ำ ทำสองหม้อพร้อมกันไม่ได้เหรอแบบต้มน้ำสองหม้ออะไรเงี้ยเตรียมไว้ กดรัวๆปึ๊บ ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆปึ๊บ เรียบร้อยสองถ้วย เอาไปก่อนเลยครับ มากินอีกบ่อยๆนะครับ อ่ะผัดไทยสวยตอนนี้อิ่มแล้วเหรอสิบหกบาทครับขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้ามาอีกนะครับผม เยอะ รวยรวย อยากแต่งร้านแล้วอ่ะเขามี quest ได้ทำด้วยเหรอ เสิร์ฟยี่สิบ Japanese dish อ้าวชิบหายแล้วกูเปิดร้านอาหารไทย แล้วผมจะทำ <laughs> เสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นได้ไงอ่ะ เขาบอกว่าเขาให้เราทำ quest แบบเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นอ่ะ ยี่สิบจานแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่นะหรือว่ามันนับผัดไทยเป็นอาหารญี่ปุ่นด้วยวะ เข้าใจอะไรผิดปะผัดไทยก็คือผัดไทยดิไม่ได้ผัดญี่ปุ่น วางเงินมาพี่จะไปรับออเดอร์ คือมีแต่ผัดไทยจริงๆเว้ยช่วงแรกเราต้องแบบทำใจก่อนนะครับ ไป สับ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 ปึ๊บต้มน้ำรอ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมุนไปหมุนมา ก็คือเหมือนแบบคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่ามาเปิดร้านก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบแอบเล่นเองคนเดียวอะไรเงี้ยเพื่อปั๊มเงินก่อนนะครับหรือถ้าใครมีเทคนิคดีๆในการหาเงินเร็วๆก็สามารถพิมพ์แบบใต้คลิปได้นะครับให้คิดซะว่าร้านอาหารนี้ทุกคนเป็นหุ้นส่วน นะครับอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย นะครับแบบทำอย่างแบบทำอาหารนู้นเพิ่มเติมอย่างนี้แต่งร้านเพิ่มอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอันไหนที่ผมทำได้ผมก็จะทำให้นะครับ จะพิจารณาจากทุกๆคอมเมนต์เพราะผมอ่านคอมเมนต์ประจำอยู่แหละ นะครับ หยิบผัดไทยมา ไป ผัดไทยอย่างเดิม เรียบร้อยผัดไทยเสร็จหนึ่งอ้าวเหลืออีกจานหนึ่งเอาไปก่อนกินไปก่อนแก้หิวคนเดียวไปครับอีกหนึ่งเมนู เรียบร้อยสองจาน รับไปเลยครับแล้วเราปิดร้านยังไงอ่ะผมอยากปิดร้านแล้วอ่ะ option อีเกียอ๋อสามารถไปอีเกียแล้วก็ไปร้านคนอื่นได้ด้วย นะครับอืมโอเค performance setting อะไรอย่างงี้แล้วผมอยากปิดร้านแล้วผมต้องทำไงกดหนึ่งอ๋อกดหนึ่งคือเราสามารถถ้าเกิดว่าอยากให้คนเยอะเราก็สามารถซื้อโต๊ะได้เลยใช่ป่ะอ๋อจ่ายแล้วเข้าใจแล้ว เออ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 เจ๋ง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  อ่ะ วางไว้อย่างงี้ก่อนกินหน้าครัวเลยครับกินหน้าครัวเลย อ่าต่อไปไปที่เก้าอี้แล้วก็วางเพิ่มโต๊ะ ถ้าอยากให้ลูกค้าเยอะเร็วๆนะครับผม อ่าเรื่องตกแต่งค่อยว่ากันผมอยากได้ลูกน้องอ่ะ อ่าที่สองนี่คืออะไร item อืม music customer นะครับอย่างที่สามคืออาหารอ๋อสามารถเปลี่ยนชื่ออาหารได้ตลอดเอ่อผมว่าเอางี้ไหมลองช่วยกันคิดชื่อร้านอาหารให้ผมหน่อยอันไหนถูกใจผมตั้งอันนั้นเลย นะครับแล้วก็เราสามารถแบบจ้างพนักงานต้อนรับได้แล้วก็ขวดทิปอะไรอย่างนี้นะครับผมขยายร้านได้เอางี้ เอา waiter trays คืออะไรวะไม่ใช่พนักงานดิมันเป็นแบบเหมือนแบบ จุดต้อนรับอะไรประมาณนั้นปะ เก็บจานครับ นี่ไงพอมีโต๊ะมาลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเว้ยอ่าโอเคเจ๋ง เก็บมาสิบหกบาท เย้ ผัดไทยใช่ไหมเย้ ผมว่าเราควรแบบทำเมนูอื่นๆด้วยแต่เดี๋ยวทำผัดไทยให้เสร็จก่อน อ่าผมรู้แล้วว่าไออันแรกที่เราซื้อมาหนึ่งร้อยอ่ะ waiter tray คืออะไรคือมันมันคือถาดนั่นเองครับเราจะได้เสิร์ฟสองคนได้พอดี อ่ะเดี๋ยวเราปิดร้านแล้วผมว่าวันนี้เรามาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแบบว่ามาเปิดร้านร้านนี้คือร้านของทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยการตั้งชื่อร้านคิดเมนูแล้วก็ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับจัดมาได้เลยคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปิดร้านก่อนนิดนึงนี่ไงเราจ้างเชฟได้ รอเก็บเงินอีกหน่อยเดี๋ยวเราจ้างเชฟได้นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ๋อเพชรสามารถเอาไปซื้อเงินจริงได้เหรออ๋อนี่มันคือโล Roblox Cash นี่หว่าคือเติมเงินได้เลยว่างั้นเถอะไม่เอาไม่เติมเล่นเองเล่นจากศูนย์เนี่ยเฟี้ยวอุ้ยมีรถด้วยซื้อรถได้อันไหนว่าปิดร้านนี่ไง closes โอเค ร้านปิดแล้วรับแขกก่อน แล้วก็นั่งที่โต๊ะนี้เลย ผัดไทยใช่ไหมครับได้เลยครับผมตอนนี้กินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วก็กลับไปสิครับรอทำไมครับผมเดี๋ยวเขาเก็บตังค์ทีหลังรีบทำงานก่อน ไป เรียบร้อยอ้าวเสิร์ฟเสิร์ฟดิอ๋อเอาโต๊ะนู้นเหรอโทษที <laughs> รับก่อนรับไปนวล เฮ้ยเก็บเงินด้วย เย้ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะจะอ้าวเวรกรรมลืมหยิบ อีกใบหนึ่งมา เฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ level up เหรอผม level up แน่เลย ใช่เหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ น่าจะปลดล็อกอ่าปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะครับนี่ไง เขาให้เราเลือกตอนนี้เรามีผัดไทยแล้วใช่ป่ะ เราก็เลือกต้มต้มยำซุป แล้วก็เลือกอะไรได้อีกอ่ะ อ่าไทยแกงกะหรี่แกงกะหรี่ไทยเหรอ อ๋อหมายถึงอันนี้เป็นผัดไทยสำหรับเด็กใช่ไหมอืมผมว่าเรามีเน้นจำนวนเมนูก่อนดีกว่า นะอย่าเพิ่งอัปเกรดนี่ ผัดไทยบอลลา เอาผัดไทยไป เก็บเงินก่อน เย้ แล้วก็รีบทำอาหาร ปึ๊บ ปึ๊บ ไถ รวยรวยครับรวยรวยหยิบจานมา สบเอาไปเลยน้องๆเก็บโต๊ะนี้ก็พอจ้างพ่อครัววะไม่พอวะพอวะร้อยแปดแปดบวกสิบหกได้เท่าไหร่วะถึงสองร้อยวะไอ้เชี่ยกูตกคณิตด้วยเก้าหกเอ้ยถึงถึงสองร้อยดิถึงสองร้อยอยู่หรือไม่ถึงวะ ไม่ถึงวะไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยตอนเด็กๆไม่ตั้งใจเรียนกันอย่างเงี้ยครับในระหว่างที่พวกคุณกินผมจะยืนจ้องหน้าคุณ รีบกินกดดันจะเอาตังค์สวย จ่ายตังค์มาน้องๆ กลับบ้านดีๆปลอดภัย วันนี้ตีห้าแล้วเหรอเนี่ยเอาถึงนี่ว่ะ โอเคเอาถึงถึงก็ถึงวะ จ้างเชฟเลย มาเลยหนึ่งคน แล้วก็จะปิดร้านแล้วจะปิดร้านแล้วนะ close โอเค เอาล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะคิดชื่อร้านอาหารให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาช่วยกันคิดเมนูเมนู แล้วก็วิธีการตกแต่งร้านนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม